แม้ว่าทุกวันนี้สิ่งที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่จะเป็นเพียงซากปรักหักพังของความรุ่งเรืองในอดีต ที่ได้จมอยู่ใต้ผืนทรายสุดลูกหูลูกตา แต่ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน ที่แห่งนี้คือสถานที่ตั้งของอาณาจักรชูริมา อารยธรรมที่นับได้ว่าเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่เก่าแก่ที่สุดของรุนเทอร่า อีกทั้งยังมีอาณาเขตการปกครองที่กว้างใหญ่เป็นอย่างมาก ก็คงจะไม่ผิดนัก หากจะถือว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด ชนิดที่น่าชวนสงสัยว่าลำพังเพียงกำลังทหาร หรือว่าสงครามทั่วๆไปเนี่ย คงไม่อาจจะแผ่ขยายอำนาจได้กว้างไกลขนาดนี้แน่ๆ แล้วอะไร คือสิ่งที่ชูริมามีต่างจากอาณาจักรอื่นๆ อะไรคือกุญแจที่นำไปสู่ความยิ่งใหญ่เบ็ดเสร็จ ชนิดที่ว่าแทบจะสามารถปกครองทวีปทั้งทวีปไว้ในมือ ถึงกับทำให้ทวีปนี้มีชื่อเดียวกันกับตัวอาณาจักรเลย แม้ว่าตัวอาณาจักรจะล่มสลายเป็นเวลาหลายพันปีแล้วก็ตาม มิหนำซ้ำ ช่วงเวลาที่พวกเขาครอบครองความรุ่งเรืองนี้ ยังกินเวลาถึงหลายพันปี ซึ่งหนึ่งในเบื้องหลังของความแข็งแกร่งของอาณาจักรแห่งนี้ และก็น่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ก็คงจะเป็นเหล่า Ascended หรือที่พวกเขาเรียกตนเองว่า Sunborn กองทัพรบที่ได้รับพลังจากเทพเจ้า ทีนี้ครับ มาทำความรู้จักกับพวกเขาเหล่านี้กัน ว่าคำว่า Ascended เนี่ย คืออะไร แปลกันง่ายๆ ก็เหมือนกับคนที่ถูกยกระดับพลัง ยกระดับบางสิ่งบางอย่างขึ้น จนมีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ซึ่งจะใช้เรียกผู้ที่ได้รับพลังจากเทพเจ้า ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ ไม่ได้มีแค่ที่ชูริมาอย่างเดียวเท่านั้น ที่มี Ascended เหล่านี้อยู่ ที่มีคนได้รับพลังมหาศาลจำพวกนี้ อย่างเหล่าตัวแทนของเทพเจ้าแห่งเทือกเขาทากอน ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้รับพลังจากเทพเจ้าเช่นกัน และก็ถือเป็นหมวดหมู่ Ascended เนี่ยแหละครับ ยกตัวอย่างเช่นแพนธีออน ทาริก หรือโซอี้เอง ก็อยู่ในหมวดหมู่นี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าสำหรับ Ascended ในชูริมาที่เราจะมาคุยกันเนี่ย พวกเขาจะเรียกกันว่า Sunborn เป็นในว่าเขาเป็นนักรบถือกำเนิดขึ้นมาจากพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่พวกเขานับถือบูชานั่นเอง โดยก่อนที่พวกเขาจะได้รับพลังจากพระเจ้าอย่างนี้แล้ว ในชูริมาเนี่ยจะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่ง ที่จะให้นักรบได้เข้าไปรับพลังจากเทพเจ้าผ่านอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่ง ซึ่งจะให้เรียกอุปกรณ์มันก็ดูแปลกๆนะเพราะมันใหญ่มากๆ เรียกได้ว่าเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ อืม จะเรียกว่าไงดี เป็นแลนด์มาร์คแล้วกัน โดยสิ่งสิ่งนี้มีชื่อว่า Sun Disc และไอพิธีกรรมที่ว่าเนี่ยก็มักจะให้คนที่ได้รับพลังพลังเนี่ยเป็นนักรบที่ได้รับการป่วย หรือมีสภาพใกล้ตายบาดเจ็บ อาจจะป่วยโรคภัย บาดเจ็บจากการต่อสู้กันทางสงคราม อะไรทำนองนั้น นั่นก็เพราะว่าไอ้พลังของเทพเจ้าที่รับผ่าน Sun Disc นี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเข้าพิธีกรรมและสามารถรับมันได้สำเร็จทั้งหมด นักรบผู้ที่ผ่านพิธีกรรมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างด้วยกัน ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คงจะเป็นลักษณะทางกายภาพที่มีตัวใหญ่ขึ้น มีขนาดตัวที่สูงขึ้น และก็มีลักษณะของสัตว์มาร่วมด้วย พวกเขาจะแข็งแกร่งทนทานต่ออาวุธ ทนทานต่อโรคภัย รวมถึงมีอายุที่แสนจะยืนยาว เรียกง่ายๆนะว่าแทบจะเป็นอมตะซะด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น แต่ละคนก็จะมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย อย่างการใช้ความโกรธเป็นพลังของเรเนกตอน หรือเวทมนต์ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณของนาซัสนั่นเอง แต่ในทางตรงกันข้ามครับ เหล่าผู้ร่วมพิธีที่ล้มเหลว แต่ไม่ตายเนี่ย พวกเขาเหล่านี้จะถูกเรียกกันว่าบักไค โดยมีลักษณะภายนอกคล้ายคลึงกับซันบอร์น เพียงแต่ว่าจะมีสติสัมปชัญญะและความแข็งแกร่งที่น้อยกว่า แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังถือว่ามากกว่ามนุษย์ทั่วไปชนิดที่วัดกันไม่ได้อยู่ดี และหนึ่งความแตกต่างระหว่างพวกเขาและซันบอร์นก็คือเลือดเนื้อนั่นเอง โดยเหล่าบัคไคเนี่ยที่ยังสามารถได้รับบาดเจ็บแล้วก็เลือดไหลได้เหมือนมนุษย์อะเนาะ ขณะที่เหล่าซันบอร์นเนี่ยหากได้รับบาดแผลต่างๆจะเป็นทรายออกมาแทน ซึ่งตัวบัคไคเหล่านี้เนี่ยส่วนมากถ้าไม่ได้ถูกไว้ชีวิต ก็จะทำการถูกขับไล่หรือว่าหนีออกจากอาณาจักรไป และในปัจจุบันพวกเขาก็ยังคงมีตัวตนอยู่ ซึ่งก็จะอาจพบเห็นพวกเขาได้ตามซากปรักหักพังหรือโบราณสถานต่างๆ โดยที่พูดมาทั้งหมดนี้ลำพังแค่นักรบเทพเจ้าคนเดียวเนี่ยครับ ก็น่าจะสามารถจัดการศัตรูกองทัพหนึ่งได้แล้ว และถ้ามีสักสิบคนหรือร้อยคนขึ้นมาล่ะ ถ้าหากว่าไม่ใช่ว่าเกิดสงครามกับวอยขึ้นมาซะก่อนแล้วก็ไม่แน่นะครับ ชูริมาอาจจะมีอาณาเขตที่ใหญ่กว่านี้อีกหลายเท่าเลยก็ได้ ทีนี้ครับ มันมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจกับพวกเขาเหล่านี้ การมีความแข็งแกร่ง ความทรงพลัง และชีวิตที่แสนจะยืนยาวเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหรือเปล่า มันคือสิ่งตอบแทนเกียรติยศของผู้ที่รับใช้อาณาจักรอย่างซื่อสัตย์มาอย่างยาวนาน หรือจริงๆแล้ว มันเป็นแค่โซ่ตรวนที่ล่ามพวกเขาไว้ ให้ต้องรับใช้อาณาจักรไปตลอดกาล ในช่วงชีวิตก่อนหน้า ในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์ธรรมดา เป็นนักรบอยู่ พวกเขาก็ต้องใช้ชีวิต และเติบโตมาโดยมีอาณาจักรเป็นเหมือนเจ้าของชีวิต มาตั้งแต่เกิด ต้องถูกฝึกฝนอย่างหนัก ต้องคอยทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ไม่ต่างอะไรไปจากทาสของอาณาจักร เพียงแค่อาจจะมีเกียรติมากกว่าเท่านั้น เพราะว่าเป็นนักรบหรือว่ามีตำแหน่งอะไรที่สูงกว่า แล้วทีนี้ ในเมื่อพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะ ซื่อสัตย์รับใช้อย่างเต็มที่ ต่อสู้อย่างเต็มที่ภักดี มาโดยตลอด กระทั่งมาถึงห้วงสุดท้ายของชีวิต ไอ้ความยากลำบากพวกนี้เนี่ยมันก็ควรจะได้จบลงสักทีเนาะ แต่กลายเป็นว่าต้องเข้าพิธีกรรมที่ว่านี้ แล้วก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พร้อมจะทำงานใหม่ พร้อมจะรับใช้อาณาจักรอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่จริงจะบอกว่าพร้อมใหม่ก็คงไม่ถูกนัก ต้องบอกว่าแข็งแรงกว่าเดิมเยอะเลยซ้ำไป และคราวนี้มันก็จะยิ่งกว่าเก่าอีก เพราะภาระหน้าที่ที่พวกเขารับเนี่ย มันจะนานยิ่งกว่ายิ่งกว่าเก่า ช่วงเวลาที่ต้องรับใช้อาณาจักรก็นานยิ่งกว่าเก่า ในฐานะนักรบที่ไม่รู้จักการแก่ตาย หากว่าอยู่มาวันหนึ่งเกิดมีพวกเขาเนี่ยมีซันบอร์นที่เหนื่อยแล้ว อยากพอแล้วอยากหยุดแล้ว ไม่อยากจะต้องรับใช้อาณาจักรต่อไปแล้ว เขาจะสามารถลาจากความเป็นเทพของตัวเองได้หรือเปล่า ก็คงไม่แหละเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม่สามารถทำได้ หรืออาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำ เนื่องจากว่ามันจะลดอำนาจของอาณาจักรลงไป เท่ากับว่าได้รับพลังมาจากเทพ ทรงพลังดั่งเทพ ทรงเกียรติเสมือนเทพ และสุดท้ายพวกเขาก็ไม่ต่างไปจากทาสเลย หากจะให้พูดง่ายๆก็เปรียบเทียบเหมือนเราต้องทำงานบริษัทแย่ๆนะครับ ถูกโขกสับมาทั้งชีวิต สุดท้ายเนี่ยจะออกจากงาน ได้รับสวัสดิการนะ โอเค คุณให้คุณผ่าตัด ให้มีการเปลี่ยนแปลงอัปเกรดร่างกายเป็นรางวัล แลกกับการที่ว่าไอ้ร่างกายที่ดีขึ้นเนี่ย จะต้องกลับมาทำงานกับบริษัทนี้ไปตลอดชีวิต ซึ่งคราวนี้เนี่ยนะ ชีวิตจะยาวขึ้นนะ ป่วยยากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็จะคงทนต่อการทำงานหนักขึ้น ซึ่งเอาจริงๆอย่าเรียกว่ารางวัลเลยดีกว่าครับ มันยิ่งกว่าบทลงโทษซะอีก ถึงอย่างนั้นนะ หากว่าเราขุดลึกกันไปอีกนิดนึง ก็จะทำให้เห็นได้ว่า ไอ้ที่พูดมาเนี่ย กลับไม่สามารถใช้กับซันบอลเหล่านี้ได้ เพราะอะไรงั้นเหรอ เพราะว่าไอ้ตัวซันบอลทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยครับ พวกเขาทุกคนล้วนแต่ภูมิใจในเกียรติยศที่พวกเขาได้รับมา ไม่มีสักคนเลยที่รังเกียจ หรือว่าไม่พอใจกับเรื่องนี้เลย พวกเขาต่างก็รับใช้อาณาจักรด้วยความภักดีต่อไป แม้ว่าที่จริงพลังที่พวกเขาครอบครองอยู่เนี่ย จะเรียกได้ว่าทรงพลังกว่าตัวจักรพรรดิซะอีก สามารถก่อกบฏสามารถต่อสู้แบบต่างคนต่างแยกย้ายไปสร้างอาณาจักรของตัวเองได้ง่ายๆด้วยซ้ำไป แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีร่องรอยความไม่พอใจให้ได้เห็นเลยแม้แต่นิดเดียว แสดงถึงว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยต่างก็ยึดถือในค่านิยมของการรักชาติไว้อย่างเหนียวแน่น และก็มีความลึกซึ้งเรียกได้ว่าฝังรากลึกเข้าไปในแกนหัวใจเลยทีเดียว ซึ่งมันก็คงจะดูเป็นเรื่องที่ดีละมั้งครับ มันเป็นเรื่องที่ดูหล่อเท่แล้วก็เปี่ยมไปด้วยเกียรติยศหรือเปล่านะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกถึงอะไรนะครับ มันบ่งบอกถึงการปลูกฝังความคิดที่ฝังรากลึกจนยากจะเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ เคยมีคำพูดบางประโยคที่ผมเคยได้ยินว่า หากจะเห็นธาตุแท้ของคนคนหนึ่ง ให้ลองมอบอำนาจให้กับเขาคนนั้นดู และอำนาจที่พวกเขาเหล่านี้ได้มาจากเทพเจ้าเนี่ยครับ ที่ซันบอลได้รับมาเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยเนาะ ทั้งพละกำลังที่เหนือมนุษย์ เวทมนต์ อายุคงกระพัน ยืนยาว ซึ่งอำนาจพวกนี้ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน คิดคิดดูเนาะ มันสามารถที่มากพอจะเปลี่ยนคนดีๆคนหนึ่งให้เปลี่ยนไปได้อย่างสิ้นเชิง กลายเป็นปีศาจไปเลยก็ยังได้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น พวกเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย กลับยังคงเต็มไปด้วยความจงรักภักดี ไม่เคยสั่นคลอน นี่เองครับ ที่ทำให้เราเห็นได้ว่าไอ้การปลูกฝังความคิดต่อผู้คนในสังคมเนี่ย มีประสิทธิภาพขนาดไหน ถึงขนาดทำให้ทาสภักดีอย่างเหลือเชื่อ ขนาดที่ว่าแม้พวกเขาจะมีอำนาจเหลือล้น ก็ยังคงซื่อสัตย์และเชื่อฟังอยู่ดี พูดง่ายๆนี่แทบจะเรียกว่าเชื่องกว่าหมาด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าหากว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราเห็นล่ะครับ ซึ่งเป็นมุมมองของชาวชูริมาล่ะเนาะ ถ้าหากว่าเราไม่ใช่ชาวชูริมา เราไม่ใช่คนที่ได้กำไรจากพวกเขาล่ะ หากว่าเราเป็นฝ่ายที่ถูกชูริมาลุกรานนะครับ มันจะเป็นยังไง ไอ้นักรบเทพที่ทรงเกียรติพวกนี้เนี่ย ในสายตาของเราก็คงไม่ต่างจากปีศาจร้ายที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อสู้ก็ไม่ได้ ฆ่าก็ไม่ตาย ทำสงครามด้วยก็แพ้ พูดกันง่ายๆ ให้เปรียบเทียบเนี่ย ก็คงไม่ต่างกับคนธรรมดาที่ต้องปะทะกับทหารอาวุธครบมือนั่นแหละครับ อาศัยเพียงแค่นายสั่งมา กับกำแพงศีลธรรมที่เรียกว่าหน้าที่ ความภักดี และความรักชาติ ปีศาจเหล่านี้ก็พร้อมจะทำร้ายและฆ่าชีวิตของคนธรรมดาอย่างเราไปอย่างง่ายดาย อย่างว่าเราไม่ใช่มนุษย์ ไม่มีค่าอะไรเลย ให้ความรักชาติที่กล่าวไปข้างต้น ให้ความภักดีความซื่อสัตย์เนี่ย สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นแค่ข้ออ้าง ให้บุคคลกลุ่มหนึ่งทำร้ายคนบริสุทธิ์ได้อย่างไร้มนุษยธรรม เพียงเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม และโดยไม่รู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมแม้แต่อย่างใด ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราก็ต้องเข้าใจอะเนาะว่าไอชูริมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เก่าแก่เป็นอย่างมาก ก็หลายพันปีในอดีต มิหนำซ้ำยังไม่ใช่โลกความจริงเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเนาะที่พวกเขาจะมีวิธีการคิดที่ค่อนข้างโบราณแล้วก็น่ากลัวแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบการปกครองที่โจจักรพรรดิมีสิทธิ์ขาด ทั้งความเชื่อในเทพเจ้า ทั้งชนชั้นวรรณะที่ไม่มีความเท่าเทียมกัน ยิ่งกว่านั้นยังมีเรื่องของเวทมนต์นู่นนี่ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ย ก็ไม่แปลกที่จะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากโลกความเป็นจริง แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป จักรพรรดิคนใหม่ๆอย่างตัวของอาเซียเองเนี่ยก็ได้มีความตั้งใจนะครับ ที่จะเปลี่ยนแนวคิดหลายๆอย่างไปไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งความพยายามที่จะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของชนชั้นล่าง และความต้องการจะเลิกล้มการมีทาสจากอาณาจักรออกไป ซึ่งก็ดูเป็นนิมิตหมายที่ดีที่บ่งบอกถึงการพัฒนา เพียงแต่ว่าได้เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นมาก่อน จนทำให้อาณาจักรชูริมา ต้องสลายลงไปซะก่อน น่าคิดมากเนาะ ว่าขนาดในอดีตยุคโบราณแบบนั้น กลับมีความคิดอ่านที่ก้าวหน้าและพัฒนาได้ขนาดนี้ แต่ทำไมทั้งที่ในบางสถานที่นะ มีเทคโนโลยี มีความรู้ มีความคิดอ่าน และอยู่ในช่วงเวลาที่พัฒนาก้าวหน้ามาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้ว กลับยังมีความคิดค่านิยมที่ยังล้าหลังอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว ผู้คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในที่แบบนี้เนี่ยครับ ไม่รู้นะว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหนกัน